วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะวันเริ่มต้นเดือนที่2ของปี ไปอ่านดูในคอลัมน์ข่าวก็บอกว่า เสื้อสีมงคลอย่างเดือนกุมภาพันธ์ ใส่เสื้อสีอะไรดี เขาว่างั้น สีเสื้อที่เป็นมงคล ในเดือนกุมภาพันธ์ สีอะไรดี เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ คอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ โยมว่าสีอะไรดีอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าสีอะไรยังไม่ได้อ่านแต่หัวข้อข่าว <laughs> ไม่ใช่เลยแต่เฉลยบอกว่าสีอะไร ถ้าเป็นของพระพุทธเจ้านะ คำว่า มงคลเนี่ยสีที่เป็นมงคลน่ะมันไม่มี นะสีที่เป็นมงคลน่ะมันไม่มีเพราะคำว่ามงคลเนี่ยมันหมายถึง ความเจริญ ความเจริญ มงคลแปลว่าความเจริญนะทำอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วมีแต่ความเจริญก้าวหน้า นะมีเขาจะให้ว่ามีคนรักมีคนเมตตา มีกัลยาณมิตรก็คือมี คนดีที่เราคบ กับคนดีได้ ไปไหนก็ปลอดภัยไปไหนก็สบายใจ เพราะว่าอะไรท่านบอกว่า มงคล ที่เกิดกับตัวเรา อันหนึ่งพระอาจารย์บอกว่า อัตตะสัมมาปณิธิ เป็นภาษาพระ อัตตะสัมมาปณิธิ แปลว่าการตั้ง ตนไว้ถูกต้อง นะ การตั้งตนไว้ถูกต้องหมายความว่ายังไง หมายความว่าทำตัวเอง ให้ถูกต้องไว้เสมอ ประพฤติตนเองให้ถูกต้องไว้เสมอ ทำอะไรก็แต่ตั้งความมุ่งมั่นว่าเราต้องทำสิ่งนี้ ให้ถูกต้อง เราจะไม่ทำให้ผิดไปจากศีลธรรม เราจะไม่ทำให้ผิดไปจากกฎหมาย นี่ก็เรียกอัตตะสัมมาปณิธิ เป็นมงคล1ใน38ข้อที่พระพุทธเจ้าท่านวางเอาไว้ เห็นไหมเพราะนั้นบอกว่าไม่ต้องใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ ใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ ค่อยใส่วันวาเลนไทน์สีแดงเนาะนี่ก็ว่ากันไป เราจะใส่เสื้อตามวันก็ได้เห็นไหมเราใส่เสื้อตามวันเพื่ออะไรเพื่อบอกให้รู้ว่าโอ้วันนี้วันจันทร์ สีอะไร สีเหลืองเหรอ เห็นไหมวันอาทิตย์สีแดงวันเสาร์สีม่วงไหม ก็ว่ากันไป ได้ตามนั้นเราไม่ต้องไป มากเรื่องเดี๋ยวเพื่อนว่านี่ใส่เสื้อผิดวัน ใช่ไหม เราเพียงแค่ใส่เสื้อให้ตรงวันเท่านั้นเองเพื่อ บอกสัญลักษณ์ว่าอ๋อวันนี้ เสื้อสีนี้เราใส่เสื้อสีนี้วันนี้ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เรายุ่งยากกังวลว่าจะใส่ชุดไหนเนาะวันนี้ ก็ตั้งไว้เลยว่าเอ้าวันจันทร์ใส่เสื้อสีนี้วันอังคารใส่เสื้อสีนี้มันจะได้ไม่ต้องเที่ยวเลือกมาก ใช่ไหมไม่ต้องเที่ยวกังวลหายกังวลไปได้ เลือกตามสีวันแต่อย่าไปคิดถึงความเป็นมงคลเห็นไหมบางคนบอกทำไมใส่ไม่ได้ มันก็จะทำให้คนมันกังวลเป็นทุกข์ไม่สบายใจนะมีแต่ความกังวลเอ๊ะวันนี้ถ้าใส่เสื้อสีนี้ผิดวัน เขาบอกว่าต้องใส่เสื้อสีมงคลวันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้ เอ๊ะถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวกังวลอีกเห็นไหม ใส่เสื้อตามวันได้แต่เราอย่าไปกังวลเรื่องมงคลไม่เป็นมงคลอย่าไปกังวล อย่างที่บอกว่าพระพุทธเจ้าท่านได้สอนเรื่องนั้น เพราะคนก็เถียงกันมานานแล้วอะไรเป็นมงคลอะไรเป็นมงคลอย่างที่บอกอะนะ เนี่ยเพราะฉะนั้น พวกอะไรที่เขาบอกว่าเสื้อสีมงคลในเดือนกุมภาพันธ์ต้องสีนั่นสีนี่เรายังไม่อ่านเลยไปอ่านดูแล้วกัน <laughs> มันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นเพียงแต่มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อความนิยม แต่ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้า อัตตะสัมมาปณิธิไว้เลย อัตตะสัมมาปณิธิ คือ ทำตัวเองให้ถูกต้องไว้เสมอเสมอ นะอัตตะแปลตัวเรานี่แหละ ตั้งตัวเองตั้งจิตตัวเองตั้งความคิดตัวเองประพฤติตัวเราเองนั้นให้ถูกต้องไว้เสมอ อย่าไปเผลอ ทำผิด ผิดศีลธรรมอย่าไปเผลอ ผิดกฎหมายอย่าไปเผลอเห็นไหม คนที่ตั้งตัวผิด ตั้งความคิดไว้ผิด ประพฤติตนผิดเราก็เห็นตัวอย่างแล้วเห็นไหมถ้าเป็นคนที่ อะไรรับราชการหรือทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเนี่ย เห็นไหมคนที่ฉ้อโกงทุจริตเป็นไงเพราะประพฤติตนผิดไง อ้าวคนที่เขา ไม่ยุ่งเรื่องเหล่านี้ คนนั้นก็ อยู่ได้ปลอดภัย เขาเรียกว่า อัตตสัมมาปณิธิ ตั้งตัวเองไว้ได้ถูกประพฤติตนเองได้ถูกในหน้าที่ ทำได้ถูกหน้าที่เลยเห็นไหมนั่นแหละเป็นมงคล เป็นมงคลไม่ต้องไปเที่ยวแก้เคล็ดที่ไหนไม่ต้องไปเที่ยวสวมเสื้อตามสีมงคลเขาแต่สวมเสื้อที่สวมสีเสื้อตามวัน ได้เห็นไหมแต่เราอย่าไปคิดเป็นมงคลเลยอย่าไปคิดว่ามันจะต้องดีฉันจะต้องได้เดินไปจะต้องได้ลาภได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ให้คิดว่าอ๋อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ว่าวันนี้วันนั่นวันนี้ใส่ไปเถอะไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่เรา เราทำตัวเราดีแล้วไม่กลัวใครไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นี่แหละสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเชื่อแล้วเราสบายใจทำอะไรก็ได้ที่ มันไม่ผิดศีลธรรม ใช่ไหมไม่ผิดกฎหมาย แต่บางทีเราไอ้ที่เชื่อเรื่องสีมงคลเรื่องอะไรขึ้นมามันก็ทำให้เรากุ้มใจหลายเรื่องกังวลหลายเรื่อง กังวลหลายเรื่องใช่ไหมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ มันไม่มีความสุขแล้วจิตใจมันวุ่นวายว้าวุ่น กังวลเห็นไหมเพราะนั้นอัตตะสัมมาปณิธิคือสิ่งที่เป็นมงคลที่พระเจ้าท่านวางเอาไว้ว่าตั้งตัวเองให้ถูกต้องไว้อย่าให้ผิดศีลธรรมอย่าให้ผิดกฎหมายระมัดระวังตัวให้เต็มที่ทำอะไรก็ทำให้ หนักแน่นมั่นคงในยึดมั่นในความดีไว้ มากๆแล้วความเป็นมงคลความเจริญของเราก็จะเกิด แน่นอนนะเอาละฝากไว้เป็นข้อคิดในเช้าวันนี้ก็เจริญพร